อันนี้แห้งเนี่ยล่ะซื้อมามาใจ
สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม
ได้
สำหรับคลิปนี้ครับผมพาเจ้ายอดอัศวินนะครับมาเปลี่ยนยาง ที่ปากทางบ้าน
โอ้ย
ดงพองครับ
กินก๋วยเตี๋ยวเสียบ
ตำบลดงพอง
ตำบลดงพองครับอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ เนี่ยเพิ่งมาถึงหลังจากที่ไปทำท่อมา เปลี่ยนปลายท่อมาใหม่
ของคุณอารมณ์เย็นนะ ของคุณอารมณ์เย็นก็หวาน
อยู่กับช่างเล่ครับ ช่างเล่สุดหล่อ <laughs> นี่เป็นช่างประจำผมเลย มาบ่อยครับ ที่นี่ ขวามือผม โอ้เก็บสัมภาระจะย้ายไปไหนนาะเสียเอี้ยง สวัสดีครับ
พักแค่
จะย้ายไปไหนเนี่ย ย้ายไปไหน
ตะโกนใหญ่ไปตีปลาอยู่
อ๋อ ทีมงานเสียนนท์ครับ แมคโครไปตีป่าก็เลยมาเช็ครถ เป่ากงเป่ากองครับ
ไปแล้วไปแล้ว
มีบอกกุญแจแมน ครับ นี่ยางพร้อมแล้วครับยาง
เนี่ย
ฮะ
แต่ว่า ตอนนี้คนแบบติดตามหลายว่าเอาข่าวในนี้เนาะคนเบิ่งหลายหรือว่าคน
มี นี่เป็นหลวงพ่อแล้วครับหัวโลนแล้วยางสองเส้นนี้
อันไหนจ้ะ ไม่เกี่ยวกับคนติดตามมันเกี่ยวที่ว่าโฆษณาเข้า
บอก
คนคือจังมูเจ้าเบิ้งหนูนี่ เบิ้งแต่ว่า โฆษณามาฝ่ากดถิ่มนี่หนูกับบ่ได้เงินเด้ มันอยู่ในโฆษณานะ
ฝั่งนี้ครับโฆษณาตัวเองหน่อยครับฝั่งนี้
เพราะว่าถ้าเราดูแต่เราไม่เรากดข้ามโฆษณาคือเจ้าของช่องก็ไม่ได้อะไร บางทีคนไม่เข้าใจเจ้าก็ได้ยอดคนติดตามหลาย
ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวหมด
หลายว่าแมนเด้คนติดตามหลายแต่ว่ามีคนเขาเบิ้งก็คือเรา
ไล่สดก๋วยเตี๋ยวอันโฆษณาก๋วยเตี๋ยวให้แน่น่ะ
ติดตามว่าเดี๋ยวคนตาม
ก็ได้
นี่ครับหมดจริงๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ
คนเขาก็ติดตามแต่ว่า
หมดจริงๆไม่เหลือเลย เหลือแต่ผัก
ไม่ทันบุญปากไม่มีค่ะ
ฮะ
บุญปากไม่มี อยากกินต้องไปซื้อมาม่ามา
สวยว่างั้นเหรอยาย
เหรอนี่เราอุตส่าห์ไม่ได้กินข้าวมาแล้วนี่ พี่คนสวยเขาบอกหนูได้กินถ้วยสุดท้ายไปพอดี
โอ้ยอิ่มเลยบ่จะแม่งกินบ่ได้
มาอยู่น้ำเขาเขาหาถึงเฮ็ดของ บ่หูจะเฮ็ดบ่หูจะบอกวิธี
ช่างเล่บริการอย่างดีนะครับที่นี่
ต้องไปเฮ็ดน้ำเขาเขาไปกับไปบอกน้ำเขาสิล่ะของกับกำลังหัด ได้4-5 เดือน
ข้างๆร้านยางก็จะมีรถขุดรถ10 ล้อนะครับจอดอยู่เยอะแยะมากมายเลย
ก็ได้เดือนละ3,000 4,000ต่อเดือน เนี่ย
ผ่านบ่ยาง
น้องไปน้ำเขาเนาะ
พอกจำบ่ได้ไว้
ไป ลงไปในรถ ในรถมาในรถเขาบอกเขาก็จะได้
เอามาแล้วครับน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั่น
เปลี่ยนสิเอาเก็บไว้ใส่ เปลี่ยนก็ได้
อย่าง
เอาน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว ไม่ต้องหวานเด้อ ไม่เอาหวานเด้อเอามัน
ถอดมาแล้วครับทั้งสองเส้น เดี๋ยวมาเช็คดูหน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง มีตรงไหนรั่วซึมไหม
โฆษณา นอนเล่นอยู่
โอ้เบรกรั่วครับ
คนตั้งเลยเลย
โอ้เบรกรั่วสองข้างเลยตัวนี้
เขาก็ได้
นี่ครับเปียกๆนี่
เขาบอกที่เนาะ
เบรกรั่วเบรกรั่ว
นี่ก็บอกกดซับสไครต์กด ว่าเลยว่า โฆษณา โฆษณานั่นเขาว่า ไม่ว่า กด ตามกดซับส
นี่ท่อใหม่เป็นไงครับยังไม่ได้ล้างเลย สงสัยเปลี่ยนยางเสร็จต้องไปทำเบรกต่อมั้งเนี่ย
ตามเขาเอา
เอา
นี่ครับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสวยมากครับ
บอกก็ได้ยังไปว่ะ
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆครับ
เรา FC เห็นเราอย่าว่าอยู่หมองใดสิมากิน
กะว่าจะมาชิมฝีมือแม่ค้าคนสวยเลยหมดก่อนแล้วครับโอ้โห
มาวันเสาร์วันอาทิตย์ยังพอวันธรรมดาก็ไปทำงาน
อ๋อขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
พี่สาวเขาขาย
พี่สาวขาย
อันนี้เขา
ตะกี้เขาขายตอนที่พี่มากินอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
ขาย
วันนี้เขาไปเห็นงานแล้วเขาก็เลยมาวันเสาร์วันอาทิตย์มาขายซอย
ตอนนี้ไปเห็นงานแล้ว เฮ็ดงานอีหยังจ้ะเห็นงานอยู่อำเภอจ้ะ
เดี๋ยวนี้เจ้ามาขายแล้วเป็นวะ
ไอ้คนที่ขายคนมาขายแต่เสาร์อาทิตย์เพราะว่าเราเฮ็ดงานราชการ
อ๋อมาขายแต่เสาร์อาทิตย์ อ๋อ
เออเข้าใจยากใช่ดูดิห่วยมันอยากขายเราต้องไปอำเภอ
โอ้ทำงานอยู่ ที่ว่าการอำเภอแคนดง
จ้า
โอ้ถ้าอยากเจอต้องไปที่ว่าการอำเภอบ่
เรามาใส่กับโลโลแถวนี้แหละจ้ะ
อ๋อ
กว่าเจอ
จะตามมาคือว่าแม่ก็บอก
เอาหนุ่มๆนะครับจะมากินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอีกก่อนจะมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วถามก่อนว่าเขาโสดไหม
ก็เสาร์อาทิตย์เด้อเสาร์อาทิตย์
โสดทำไมจะไม่โสด
เออ โสดบ่นี่ไหมคะโสดบ่นี่
เออว่าท่านแต่งงานกับแปลว่าโสดเมียนเออเขา
เลยยังไม่มีแฟนเลย
อ๋อยังไม่แต่งงาน
ว่าแต่งงาน
<laughs>
เขาเพิ่งเรียนจบ
อ๋อเพิ่งเรียนจบ
เขาเป็นน้องสาวแหละน้องสาวไอ้เล่น้องสาวทั้งนี้
โอ้นี่น้องสาวช่างเล่ป่ะแม่
น้องสาวทั้งเล่
น้องสาวแท้ๆเลยป่ะครับ
แม่
โอ้
เจ้าคือมาขี้ไล่เด้อ
น้องสาวช่างเล่ครับ
ฮะ
ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เจ้าคือได้น้องสาวงามแท้ว่าเจ้าคือขี้ไล่แท้ เจ้าคือได้น้องสาวงามแท้ว่าเจ้าคือขี้ไล่แท้
มันเขาเรียนเรียกจากแดดว่าใส่หมวกตั้งเสียเนาะ
โอ้น้องสาวแท้ๆเลยน่ะ
ดูช่างเล่วะตากแดด หน้าดำหมดเนาะ
เป็นคนมามักใส่เสียแขนเงาบ่มีเลยเสียแขนเงาบ่มักบ่ใส่ใส่ยังสิหมวกก็บ่เคยใส่
ล่าสุดเกือบกับว่าใส่บัดนี้
เหงื่อหยดติ๋งๆเลยครับ
ก็บ่ใส่
แฟนเล่าเดี๋ยวนั่นไปล่ะ ที่ว่าไปสอบมันไม่ได้ไป
ยัง
แต่แฟนช่างเล่เขาสวยนะ แฟนช่างเล่นี่
มึงจะหนึ่งวันพ่อก็ลูกกันแล้ว
เหมือนดาราเลยแหละผมมาเจอทีแรก
โอเคหนึ่งก็ว่าพ่อก็ลูกเนาะ
ที่อยู่แค่ดมบัดนี้อยู่ทางไหน
อยู่บ้านทม
บ้านทมนี่
บ้านทม
โอ้ทมนั่งคน
ห้องไหน
กระทุ่มน้องกะละโกนะ
โอ้ตรงนั้น
แต่ว่าผมเป็นคนชุมพลบุรี ขามน้ำมูลมาพ่อเพิ่น
เรียนรถพ่อกันบอก
จ้าแลนดินเล่าก็เป็น FC เล่านี่ล่ะ เลยไปรอจีบเล่า
นี่เขามาจีบผมได้แม่นี่ ผมก็เลยตกหลุมรักเขาไป
ไปมันกูได้กับพ่อกันหรอกนะ
จ้า บัดนี้คนคือกันซ้ำพ่อแต่เขาว่าคนคือกันมันไหนกันมันแม่นอีหลีเด้เนาะ ครับ คนนั้นผู้จังนึงก็ บ่ปากบ่เว้าแต่ทางนี้ก็เว้าทางนี้ก็เว้ามันเลยอยู่นำกันได้
นี่ครับของเก่า เหมือนหัวหลวงพ่อเลยครับ โหลน แต่ว่าเห็นแบบนี้นะครับ นี่มีคนซื้อต่อแล้วนะนี่ มีคนซื้อต่อแล้วครับ2 เส้น200ครับ นี่ของใหม่ใส่เข้าไปแล้ว ดอกเต็มครับ ฝั่งเสียเอี้ยงก็เสร็จพอดี เสร็จจากนี้ไปไหนต่อพี่เอี้ยง
ไมโครปีปลายครับ
เข้าบ้านทีเนี่ย
เข้าบ้านก่อนอื่นออกมาใหม่
อ๋อ
ไก่บ้าน
มานแล้ววะฤดูกาลนี่
พอได้ใส่
ได้จิ้มก๋วยเตี๋ยวแซ่บก็ได้จิ้มเนาะ
นั่นแมคโครไฟนั่นแมนคันนี้บ่
แมน
โอ้นี่ครับ แมคโครเสียนนท์ครับไปแล้ว
แม่นอยู่ไส
ผมนะ
แม่น
ว่าจะไปกระสัง
ซีเล่นบ่
แมนซีเรียสเงินสด
โอ้ครับ
สดทุกวันเลยครับว่า ก็เลยหาวน้ำเขาเนี่ยจังน้อย
เปิดมือเลยดัง
ไปแล้วครับ
คนนั้นคนนี้แบบ
เสียเอี้ยงไปแล้ว
เข้าไหลโซดูนี่
อันนี้เสียง
เปิดเพลงมีเพลงมีหยังนี่ก็
อันข้างเลยเอาไทยบางคนกระติดเลี้ยงมาต้นอันไทยบางเม็ด
อีสองสองมีนะมี
แม่เนี่ย
สามห้าเพื่อว่ามันสามารถเคยหน่อย
จับยัดใส่เข้าไปแล้วครับ
แค่บอก
เรียบร้อยครับ จบสิ้นภารกิจ
ขาดอย่างเดียวมันขาดไปขวดมันว่า มันขาดอย่างเดียว
โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ รายการต่อไปครับวุ้นเส้นก็จะไปจ่ายตังค์นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ดีดูหน้าตาคนจ่ายตังค์หน่อยครับ อ้าวหน้าตาคนจ่ายตังค์ทำไมเป็นอย่างนี้
เท่าไหร่อ่ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ